สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มากินยำครับพี่น้อง กินยำรอบดึกพี่น้อง ยำมาม่านะครับ ใส่ปลาหมึกแล้วก็หอยแครงนะทุกคนนะ แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ มาเด้อครับเด้อ กินนำกันนะครับ เห็นรอยแผลพี่น้อง อันนี้คือแมวข่วนเด้อครับ <laughs> อุ้มแมวแล้วมันอันนี้ครับ มันตกใจมันดิ้น มาทุกคนมา กินนำกันครับ รสจัดเลยนะครับเนี่ย ใส่ปลาร้าด้วยนะครับ ยำเนี่ย มาเด้อพี่น้อง สู่หม่องสู่บ่อนครับ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศพี่น้อง มากินนำกันครับพี่น้อง สู่หม่องสู่แจครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ สู่ทุกคนครับ เข้าเบิ่งเข้าชมให้จบนำเลยครับพี่น้องครับ มาครับ มากินนำกันครับ แซ่บคือเก่าครับ เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง ยำใส่น้ำปลาร้าจั่งใดก็แซ่บพี่น้อง ปลาหมึกยังได้นะ น่าจะทำผัดกะเพราอ่ะ
นี่แหละดีแล้ว กะเพราเบื่อ
อร่อยครับ จะได้เผ็ดไปหน่อยหนึ่ง ใส่เส้นมาม่านะทุกคน ปลาหมึกครับ เหมาะขนาดพี่น้อง อนุญาตใส่มือครับ หอยแครงครับ หอยแครงสดๆ นะครับ นี่ครับพี่น้อง หอยแครงครับ เลือด สุดจัด หอยแครงพี่น้อง ไม่กินยำก่อนนะเนี่ย ยอดมากพี่น้อง ทำอะไรกันนะ เล่นกล่องแล้วแน่ เนี่ย เยี่ยม คลิปนี้ก็สิบ่ถ่ายยาวพี่น้อง ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิจบคลิปส่ำนี้ครับพี่น้อง 4 นาทีกว่าๆ ครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ครับ สวัสดีครับ ลาไปแล้วครับพี่น้องครับ